กลับมาติดตาม หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีข่าวกันนะคะ ที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภาค่ะ ซึ่งในส่วนของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการนะคะ ก็ยังคงปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภานะคะ ขณะที่ในส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็จับตาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันก่อนนะคะ ซึ่งล่าสุดนั้นพลตำรวจตรีอำนวยนิมโนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกหลังการประชุมสรุปสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงที่หน้ารัฐสภานะคะ ว่าจนถึงขณะนี้นั้นการชุมนุมก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ไม่มีเหตุรุนแรงใดๆเกิดขึ้น ซึ่งการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมในขณะนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่าเข้าข่ายความผิดที่ขัดขวางการทำหน้าที่ของสสค่ะ เพราะว่าอนุญาตให้บรรดาสสเดินทางผ่านเข้าไปได้แต่ว่าไม่มีสสคนไหนนะคะเดินทางเข้าไปเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย โดยพลตำรวจตรีอำนวยยังฝากถึงกลุ่มผู้ชุมนุมทุกฝ่ายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเสื้อแดงนั้นให้ยุติการชุมนุมค่ะ เพื่อให้เกิดความสงบ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นของขวัญวันปีใหม่กับประชาชนในกรุงเทพค่ะ ส่วนการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงในเวลานี้นะคะ ก็ยังคงชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็นับว่าชุมนุมกันเกิน สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากประธานชัยชิดชอบนั้นระบุนะคะว่าจะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาที่จะถึงนี้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราไปติดตามสถานการณ์เรือประมงนะคะ กับคุณวิษณีแสงประดับที่จังหวัดพังงากันค่ะ คุณวิษณีคะ
ขอบคุณคุณวารุณีนะคะ เรือประมงที่ประสบภัยสึนามิจังหวัดพังงานั้นถูกกดดันอย่างหนักจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินค่ะ นายบุญชูแพรใหญ่นายกสมาคมประมงจังหวัดพังงาพร้อมชี้แจงต่อสตงกรณีถูกตรวจสอบว่ามีการแจ้งขอรับเงินค่าเสียหายเกินความเป็นจริง โดยสตงจะเรียกคืนเงินจำนวนประมาณ สองแสน บาทต่อเรือหนึ่งลำที่ชดเชยให้เรือที่ประสบความเสียหายจากสึนามิและไม่สามารถกู้กลับมาใช้ได้อีกแต่ขณะนี้บรรดาเรือประมงในจังหวัดพังงาถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดว่าเรือเสียหายทั้งลำจริงหรือไม่ทำให้ชาวประมงต่างเดือดร้อนซ้ำจากที่ประสบปัญหาจับปลาไม่ได้เพราะกระแสน้ำวนแรงในช่วงนี้ค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้ากลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีข่าวช่วงต่อไปค่ะ